องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาดังนี้ 1. เป็นตัวแทนนักกีฬาเปตองครูหญิง เข้าแข่งขันระดับโซนลุ่มน้ำปิง 2. เป็นตัวแทนนักกีฬาเปตองครูหญิง เข้าร่วมการแข่งขันระดับโซนอู่ข้าวอู่น้ำ ได้รับรางวัลชนะเลิศ 3. เป็นตัวแทนนักกีฬาเปตองครูหญิง เข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศ 4. นำความรู้ที่ได้รับจากโครงการอบรมครูกศน.ต้นแบบ การสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 มาร่วมจัดกระบวนการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในศตวรรษที่ 21 ในรูปแบบ Active Learning เป็นการพัฒนาทักษะและสมรรถนะครู โดยผ่านเกณฑ์การประเมินการจัดกระบวนการเรียนรู้ในระดับดีมาก